สวัสดีครับทุกคนและในคลิปนี้เราอยู่ใน map Steal a Brainrot นะครับ และเพิ่งจบอีเวนท์ทาโก้ไปนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรกันบ้างนะทุกคน ผม on ไว้ทั้งหมด 5 รหัสนะครับ ผมจะเก็บกล่องอย่างเดียวเลยนะครับทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล่องหมดเลยนะครับ นี่เลยนะครับทุกคน ติดบัฟเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นรหัสที่2นะครับ ทุกรหัสนี่แทบจะเป็นกล่องทั้งหลังเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกล่องหมดเลยนะครับ นี่นะครับทุกคน มีรหัสหนึ่งผมได้ตัวผสม 200M ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเป็น ID ท้ายนะครับ ID นี้ก็เป็นกล่องหมดเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ID ท้ายนะครับ ID ที่ 5 นะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคน ตัวผสม 200M นะครับ ติด 3 บัฟแล้วก็ติดบัฟลุงด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะนับกล่อง Lost Lucky Box กันนะครับทุกคนว่าเรามีทั้งหมดกี่กล่องนะครับ โอเคครับทุกคนแล้วก็นับเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดมี 29 กล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะยกตัวผสมไปที่บ้านเราก่อนนะครับ
La grande combinazione.
โอเคครับทุกคนแล้วเราก็เอามาที่บ้านแล้วนะครับ ตัวนี้ทำเงินให้เราเร็วมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องบางกล่องก่อนนะครับในคลิปนี้ เดี๋ยวเริ่มจากกล่องนี้ก่อนเลยนะครับ ได้เป็นนกนะครับทุกคน เราจะเปิดแต่แอดมิน Lucky Box นะครับ กับกล่องทาโก้นะครับทุกคน ได้เป็นแมวนะครับ เกลือนะทุกคน ผมยังไม่เคยเปิดกล่อง Lost Lucky Box เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดกันครั้งแรกเลยนะครับทุกคน มีจิ๋วผสมด้วยนะครับ เราได้เป็นตัวปลาวาฬเล็กนะครับ จิ๋วผสมก็คือตัวนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมเลื่อนหาแป๊บนึงนะ นี่นะครับทุกคนตัวนี้นะ สามารถเอาไปคราฟเครื่องได้นะครับ ตัวโหดมักจะใช้ตัวนี้กันนะ เดี๋ยวเราเปิดแอดมิน Lucky Box ให้หมดเลยนะ ได้นกอีกแล้วทุกคน แล้วทาโก้ได้ตัว 3M นะครับ ไม่เกลือมากนะครับทุกคน เดี๋ยวเรายกกล่อง Secret ไปด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดในคลิปนี้เลยนะ เพราะว่ามีแค่กล่องเดียวนะครับทุกคน ผมอยากได้ตัว 0.5% มากเลยนะครับทุกคน เป็นตัวใหม่นะ โอ้โห เห็นหัวเลยครับ ขายทิ้งเลยนะทุกคน ตัวเกลือมาก เครื่องคราฟก็คืออันนี้นะครับ ตัวเก่งๆมักจะใช้ตัวจิ๋วผสมนะครับทุกคน ใครอยากให้ผมทำคลิปเปิดกล่อง Lost Lucky Box เต็มบ้านก็ ผมขอสัก10ไลค์พอนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ